พร้อมมาเลยครับ ทั้งปลาทั้งหมึกเลยครับซาบิกิฮายาบุสะ โอ้ เลือดเชื้อซาบิกิฮายาบุสะเลยครับผม ซาบิกิฮายาบุสะนอกจากตกปลาแล้วนะครับ นี่ครับหมึก หมึก หมึก หมึกกินด้วยครับ ลองกะว่าจะสาวตาจงนู่นครับหมึกเป็นเดี๋ยวถ่ายไปคลิปเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ครับซาบิกิฮายาบุสะนะครับ12 ไมล์นะครับ12 ไมล์ซิมิลันนะครับ นี่ครับ เหลือเชื่อ นี่ครับเขย่าเขย่าเขย่าเดี๋ยวแต่ทำไปดูแป๊บนึงลงความลึกนิดนึงลงไปความลึกนิดนึงไม่ต้องมากนะครับ เดี๋ยวครับเบาๆเบาๆใช้แทนโยเลย บางทีมันก็ฟันกลางตัวมาเนาะบางทีมันก็จับที่นี่ครับอยู่แล้วนี่อยู่แล้วเดี๋ยว ใส่ไปกันครับ นี่ครับอยู่แล้วนะครับซาบิกิฮายาบุสะครับนี่ครับ อันนี้มาผมมาตกเกาถ่านในหน้าเป้กลางคืนไม่รู้จะทำอะไรว่าจะนอนกันแล้ว นี่ครับซาบิกิฮายาบุสะนี่ครับ
วิธีใหม่ครับ
วิธีใหม่ <laughs> ซาบิกิฮายาบุสะเหลือเชื่ออันนี้ผมก็ไม่เคยนะคือจริงๆจะสาวตาจงกัน ไว้ทำเหยื่อตกเกาถ่านพรุ่งนี้พอเหยื่อเกาถ่านหมดแล้ว ต้องไปทำมาดูครับซาบิกิฮายาบุสะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ต่อ ขณะเย็นเราก็ดูสังเกตเชื้อมันโจว่ามันอยู่ประมาณกี่เมตรเนาะเราก็ปล่อยลงไปประมาณนั้น นะครับ ลงไปประมาณนั้น สังเกตเชื้อเป็นเกณฑ์